ชาย สิบสาม ปีนะคะ มาโรงพยาบาลด้วยคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องนะคลื่นไส้มา สาม ชั่วโมงแล้วนะรวมกับว่ามีไข้หนาวสั่นปวดกล้ามเนื้อเมื่อวันก่อนด้วย ห้า วันก่อนเนี่ย คือแคะจมูกแล้วกำเดาไหล อ่าแล้วทำ anterior nasal packing เพื่อหยุดเลือดนะ แต่ลืมเอาที่แพ็คออกนะ มีไข้ ตอนนี้มีไข้เพาเร็ว อาร์ อาร์ เร็ว บี พี อ่า เก้าสิบหก หกแปด นะ ดูซึมลงสับสนด้วย มีการติดว่า and oropharyngeal hyperemia ตาแดงเนาะ แล้วก็มีผื่น macu erythema erythematous macular rash นะ ตามแผ่นหลังแล้วฝ่ามือฝ่าเท้าเนาะ แล้วก็เอาที่แพ็คจมูกออก เพราะว่ามีเยื่อบุแดงแล้วมีเสมมีหนองไหลด้วยนะ ไว้ไว้เขาขึ้น ใช่ไหม พี เอ็ม เอ็น เด่น lymphocyte แปดเปอร์เซ็นต์ monocyte หนึ่ง eosinophil eosinophil หนึ่ง basophil ศูนย์ platelet count เก้าหมื่นห้า ซี พี เค สี่ร้อย ข้อใดเป็นการวินิจฉัยของผู้ป่วยโรคนี้นะ เออ ข้อแรกเป็น gonococcal infection ไหม herpes simplex virus meningitis หรือเปล่า toxic shock syndrome measles เปล่า อ่ะ คนนี้ ข้อแรก gonococcal infection หรือเปล่า การติดเชื้อพวก gono อะไรอะพวก Neisseria gonorrhoeae ใช่ไหม ส่วน Neisseria gonorrhoeae ส่วนใหญ่มันจะติดเป็นเชื้อหนองในแท้ใช่ไหม มีหนองไหลทั้งช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ว่ามันก็มันเกิด disseminated ได้ถูกไหมเออ ก็อาจจะอันหลักๆที่เกิด disseminated อย่างเช่นแบบมีเรื่องของ pustular เป็น pustular rash อะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วก็เกิดเกิด polyarthralgia ปวดตามข้อมากกว่าเนาะอาจจะมีคอเป็นหนองได้นะ แต่คนไข้ไม่น่าจะมีประวัติเออ มีเลือดกำเดาออกแล้ว เออเอาลืมเอาที่แพ็คแล้วเลือดไหลอะไรเงี้ยไม่น่าใช่ใช่ไหม herpes simplex virus meningitis หรือเปล่า คือ meningitis เนี่ยเกิดเกิดสามารถเกิดได้จาก herpes simplex virus type ทูได้เนาะ อาจจะมีอาการเรื่องของ photophobia ปวดหัว อ่า เออ อาจจะสัมพันธ์กับการมี genital ulcer ได้ ตรวจร่างกายอาจจะเจอ neck stiff neck ใช่ไหม nuchal rigidity นะ ซึ่งข้อนี้ก็ไม่มีถูกไหมคะ toxic shock syndrome หรือเปล่า เออ อันนี้น่าสนนะ เพราะว่าอะไร toxic shock syndrome เนาะ มันเกิดจากอะไรไอเชื้อ Staphylococcus aureus ถูกไหมคะ เออ แล้วเกิด เกิดซูเปอร์คือซูเปอร์เป็นเป็นเกิดภาวะ superantigen ขึ้นมาปล่อยพวก T cell activation พวกไซโตไคน์ปล่อยออกมาเยอะเนาะทำให้มีอาการเอออย่างที่พบตามโจทย์เนี่ยมีผื่นขึ้นตามเนื้อตามตัวได้ถูกไหมเอออ่าข้อนี้ก็เก็บไว้ก่อน measles ใช่หรือเปล่า measles นี่มีอาการยังไงบ้างมาเกิดในเด็กใช่ไหมคนไข้ สิบสาม ปีก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะเออก็มีไข้ไอนะมีเป็นหวัดมี conjunctivitis ได้เพลียคลื่นไส้อาเจียนไม่อยากอาหารอะไรเงี้ยนะ rash ก็จะเป็นแบบ erythematous macule papule นะ เริ่มที่หน้าแล้วก็ค่อยแล้วก็ลามไปนะ แล้วก็ค่อยๆไปทั่วตัว ซี บี ซี ก็โชว์เป็น leukopenia ได้ lymphocytosis ได้เนาะ serum creatinine ซี พี เค ซี พี เค level แต่ว่า ซี พี เค level ไม่ไม่ขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบเป็น toxic shock syndrome ถูกไหมคะเออมาดูเฉลยเนี่ย เห็นไหมตัว gonococcal arthritis เนี่ยก็ก็คือติดเชื้อ Neisseria gonorrhoeae เนาะก็มีอาจจะมีปวดตามข้อข้อเข่าข้อเท้า เอ้ยข้อเออข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นี่ก็เป็น superantigen ตัว toxic shock syndrome เป็น superantigen ใช่ไหมหลั่ง T cell ต่างๆ ก็มีผลต่อหลายๆออแกนเนาะเออตัวนี้ซึ่งซึ่ง cause ที่ทำส่วนใหญ่เนี่ยเกิดเกิดอย่างนี้ก็เกิดจากคนที่นี่แหละตามตามโจทย์ที่ให้มา มีประวัติเรื่องของเอ่อพวกใช้ tampon use นานๆ กดกดเบียด nasal packing เกิด nasal packing แล้วกดเบียด ไม่ลืมเอาออกนะพวกนี้เกิดเป็นหนองผิวหนังมันมีตัว Staph aureus อยู่แล้วถูกไหมเออหรือพวก postpartum หรือเปล่า หรือว่า surgical wound infection อะไรอย่างเงี้ย อืม นะเพราะฉะนั้นส่วนโรคหัดก็นี่เลยไข้สูงไอน้ำมูกเมื่อกี้เลยอย่างที่บอกนะเพราะนี้ก็ตอบ เออ toxic shock syndrome